ผู้พันวิ่งโยงๆไม่เอาคอยยิกยิกวิ่งโยงๆ หลักกองดูหน้าตักหันมามองหน้าผมนี่หันมาทุกคน บอกกลมงุ้มเท้าแล้วเตะให้ต่ำลงแล้วมันงุ้มเท้าให้มากขึ้น เก็บเส้นให้ได้ลงเส้นให้ได้ มือซ้ายมันจับระยะต่อไม่ได้นะ
นี่ของ1,100ครับ
29 คือ 10 เส้นมันยังไม่ติด งุ้มเท้าตั้ง กำกับธง1,700ใส่กระบี่มากไปกำกับธง ใส่กระบี่มากไป งุ้มเท้าแต่ งุ้มเท้าเตะให้ต่ำลงไม่ต้องเตะสูงเอาลงอีกนิดนึง อีก งุ้มเท้า งุ้มเท้า เตะต่ำลง ไอ้ฝอหนึ่งฝอหนึ่งงุ้มเท้าหน่อย จะจิ้มตูดผู้พันแล้วฝอหนึ่ง มองมานี่มองมาหน้าผมนี่ ไอ้ครู ไอ้เนี่ยมือมันขึ้นมาถึงไหน อยู่หน้าเนี่ย มือมันขึ้นมาถึงไหน
ครับ
ไปแยกย้ายนอน
ตอนนี้ก็จะซ้อมอีกหนึ่งรอบนะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ ครูเสือเป็นไงบ้างครับ ซ้อมอีกหนึ่งรอบครับ ฮะ ไหวเป็นไงบ้าง ชิวชิวเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็กินสปอนเซอร์ก่อนนะครับ
โอไป
ก็เดี๋ยวจะทำการซ้อมนะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อดู แนวครับดูความ
โอ้ย คือเงาเลยเงาเลย
ตอนนี้ก็จัดสปอนเซอร์ไปกัน ยังไงคุณเบียร์
เอา
<laughs>
ครับ ยังไม่ได้เลย
ว่าไงครับ อีกหนึ่งรอบเป็นไงบ้าง <laughs> ชิว ครูเท่งอีกหนึ่งรอบสู้ไหมครับ
สบายครับ ของหวาน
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 ครูรอดเป็นไงบ้างอีกหนึ่งรอบเนี่ยฮะ
สบายครับ
สบาย เฮ้ยครูเบนซ์สบาย
เวลาจะขึ้นก็ขึ้นทั้งหมดแล้วก็เตือนกันขึ้นมา อย่าขึ้นไอ้คนที่ขึ้นไอ้หลังยังไม่ขึ้น มันจะยึดกัน ไม่ได้ครับกดได้ยัง
เปิดให้หน่อยพี่ขอบคุณครับพี่ เป็นไง อีกหนึ่งรอบเป็นไง ชิว
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่คือไม่ได้เลย
เป็นไร
เดี๋ยวยังไงไปดูตัวเองด้วยนะว่าเดินเป็นยังไงบ้าง เห็นอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เปิดนะครับเปิด <laughs> เป็นไงบ้าง ชิวไหม ก็ ตอนนี้ก็ผ่อนคลายนะครับ ยืดเหยียดนะครับ ยืดเหยียด ครูสอนว่าไงครูสอนว่าไงบ้างเป็นไงบ้าง <laughs> ครูราเชนว่าไงครับครูราเชน
สบายดีครับ
สบายดีนะครับ เดี๋ยวก็อีกหนึ่งรอบครับอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบนะครับ จอดเป็นไงบ้างครู
ไปชิวครับ
<laughs> ชิวชิว
ไปกันต่อ
ไหนหมูนิวลูกผู้ชายไปไหนเงียบๆอ่ะอ๋ออยู่นี่อ๋อว่าไงครับหมูนิวลูกผู้ชายครับ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ไม่ครับไม่
เป็นยังไงบ้างไม่
ไม่ไหว โอเคครับได้อยู่
โอเค ต่อไปก็จะเป็นการเดินอีกหนึ่งรอบนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ <laughs> ไหวไหมยังไหวไหม
ไหวครับ
เอ้ยแรงเหลือเนี่ย
เหลือครับผม
ครับ ตับหน้าเรานะครับ เอ้าครูเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดเลย <laughs> เป็นไงบ้างครับ
พอได้อยู่
พอได้ เฮ้ยตายแล้ว เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ
อีกหนึ่งรอบครูทิศครูทิศ เป็นไงบ้างครูทิศ <laughs> เสียบตา โอเคครับอีกหนึ่งรอบครับอีกหนึ่งรอบ เป็นไงบ้างครับครูเอก โอเคครูยาว่าไง
ใช้ได้
ตึงไหมครับตึงไหม
ขาตึง
โอเค ครูเอกว่าไงเอ้า
เอานี่
นี่ โอเคโอเค
น้อง
เป็นไงบ้างครับ
ดีครับ รู้สึกดีครับ
รู้สึก
ครับอยากซ้อมอีกรอบ
เป็นไงครับพลแต่เรา
อีกสักรอบหนึ่งพอดีครับ
อีกสักรอบหนึ่งนะครับ
มา
ยืดครับยืดแล้ว
ยืดดอกเขาบอกให้เตะสูง
ครูกาวครูกาวยืดแล้วครูกาวยืดแล้ว ตามหาครูอาร์ตอยู่ครับครูอาร์ต
ห้องน้ำครับ
อ๋อโอเคโอเค
เก้ามันไม่ถึง ดีครับดีครับเนี่ยเอาจังหวะนี้ก้าวจังหวะนี้ ไม่ถึงแล้วซ้ายอ่ะ
อย่าไปดิ
ไม่ต้องสืบขึ้นไปเรารักษาระยะเตะของเราไว้ ไปเรื่อยๆของเราเนี่ย มือฟันล็อกหน่อย ดูน้ำไหมฟันออกอีก ซ้ายไม่ต้องปิดขึ้นมา ฝั่งขวาด้วย เอาไว้จะเดินขวาไว้ นิ่ง
ดีขึ้นกว่าตอนแรกเยอะมาก